มาแล้วครับ โอ้โห สายดินครั้งแรก อะไรดีวะ ขนเงิน ขนเงิน เจ้าขนเงินเนี่ย
สู้เจ้าก้านกล้วยผมไม่ได้
ไหนก้านกล้วยน่ะ อันนี้เจ้าก้านกล้วยเหรอ อันนี้ 105 บ้าพลังเหรอ
ก้านกล้วยไม่ได้
<laughs> 105 105 บ้าพลัง เจ้าก้านกล้วยครับ สายดินครั้งแรกเลย โอ้ โอ้ จารย์เปา จารย์เปาครับ ตักให้ จารย์เปา
เนี่ย ยกคลัตช์หมดเลย แล้วเลี้ยงคันเร่งเอา เติมคันเร่ง อย่าย้ำคลัตช์เด้อ
ใส่เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่งนี่
อ๋อ เกียร์หนึ่งขึ้นเลย
ใช่ครับ เกียร์หนึ่งขึ้น
โอเค ทำไม มันเร็ว รอบเก้า รอบเก้าอ่ะ ชนยกได้แล้วครับ อ๋อ สายดินเที่ยวแรก เที่ยวแรก เที่ยวแรกแหกหมาน ให้ร่ำให้รวยครับ เฮ้ย เบา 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 โอเค
ดูหน้าคนขับนะครับ จากอู่หรรษา จากอู่หรรษาครับ วันแรกเลยครับ วันแรก ออกวันแรกก็โดนเลยครับผม ลงดั้ม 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 ลงแล้ว ลงแล้ว ลงเบาๆ เด้อ เดี๋ยวมันฟาดหัว ลงเบาๆ ไป ดันดาก ดันดากให้แน่ ดันดากให้เราแน่ <laughs>
มันจะเป้าแตก
เบาๆ ปั๊บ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  ปั๊บ ไม่ใช่แบบปูดปูดทีเดียวไม่ได้ <coughs> เปลี่ยนคนขับครับ เปลี่ยนคนขับ
มันจมแล้ว
อ๋อครับ ขึ้นไปขึ้น เอา ได้ จมแล้ว โอ้ยฝั่งนี้มันจมครึ่งล้อแล้ว
เดี๋ยวข้อฝาท้ายให้แป๊บนึง
ฝั่งนั้นมันลงครึ่งล้อแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ไม่ลงแล้วต้องดันเสาแล้วพี่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไอ้เรื่องของเรื่องอะมันจะจิ้มโดนกล้องไง
ไม่โดนมันอยู่ข้างในไม่โดนหรอกมันอยู่ใต้ทะเบียนนู่นน่ะ
เอาเลยลูกพี่ซื้อมาใช้งาน
เออ ขับไหมเนี่ยขึ้นขับเหรอ ต้องขยับรถด้วยไหมเนี่ย
ยังเดี๋ยวมันขึ้นขับเลยทำงานเอา ไปขับอ่ะถ่ายให้เอา มาไฟ SK 120 แรง เห็นหน้าโดมิเนเตอร์ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเยี่ยมไป ไปเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมสตาร์ทเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์สตาร์ท ไปเลย ไปไป ไป โอ้ เสร็จแล้ว
คันไหนที่สวยอ่ะ
เฮ้ยเป๊ป
พอแล้ว
ยกดำยกดำ
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ยกเลย ถอยลงไปถอยลงไป ถอยลงไปถอยลงไป ดำดินจะดำดิน จะดำดินทำทาง พอ ดำเลย อ๋อเดินหน้าออกเดินหน้าเลย เดินหน้าเลย ไม่ต้องลงดำเด้อเดินหน้าก่อน เบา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 ลูกดำเด้อลูกดำขึ้นเดินหน้าเบาเบา ไปเลยไปเลย ลงดำลงดำ